นะครับสวัสดีครับทุกผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมในซีรีส์เกมในวัยเด็ก อีกแล้วนี่ก็จะเป็นเกมหนึ่งเลยในวัยเด็กของเราที่เคยเล่นหรือ ตอนที่เราไปร้านเกมเราก็น่าจะเคยแข่งกับเพื่อนนะเกมนี้ผมว่าทุกคนน่าจะเคยแข่ง อืมมาเล่นยังไงเนี่ย น่าจะกดแค่ซ้ายขวาใช่ไหม โอเคผมไม่ได้เล่นนานแล้วไอเกม เกมนี้ ไม่รู้อะ ผมจำได้ว่าในวัยเด็กผมนี่แพ้เพื่อนบ่อยมากนะเพราะว่าผมผมเล่นเกมแบบนี้ไม่เก่งนะ ฮึบ อ่า ฮึบ อ่า อ่าเก่งขึ้น อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวทำไมอยู่บนแล้วมันตายอ่ะ เอาใหม่ดิ <laughs> ทำไมอยู่บนแล้วมันตายอ่ะ มันจะถ้าเราอยู่นิ่งถ้าเราอยู่นิ่งๆมันจะไม่ไหลลงใช่ไหม อ่าอ๋อโอเคถ้ามันตรงก็คือตรงเลยฮะบอลมันจะแบบ ไม่มีเอียง ปึ๊บปึ๊บโอเค พุ่งไปเลยโอ้โหด่านนี้ผมเกลียดมาก อ๋อเล่นยากมาก อะไรวะทำไมมัน เป็นโค้งๆแบบนี้เอาไป เอาไหม พุ่งไปเลย ฮึบ โอเค ทำไมมันเด้งอ่ะมันเด้งสูงจัง กดกระโดดก็กดไม่ได้ทำไมมันเด้งแรงจังวะตะกี้ ต้องไปช้าๆเออกดเบรกได้เออ เฮ้ย เอาใหม่ กูมัวแต่นิ้วไปโฟกัสกับปุ่มอื่น อ๋อ มันสโลได้ อ๋อมันสโลได้ โอเค เรียนรู้เทคนิคครับ ปรับไมค์ขึ้นปรับไมค์ไม่ได้อีกแป๊บนึง โอเค เสียงผมอาจจะดังขึ้น อ่ะ ไป มันปรับความไวได้ฮะ เอ้ยมันปรับแบบความ ช้าได้ ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน จังหวะนี้ วู้ โอ้มาไกลฮะสิบละสิบเอ็ดละ โอ้ทำไมมันช้าวะตะกี้เกิดอะไรขึ้นบั๊กเหรอ สโลว์ผมไปกดสโลว์แน่เลยไม่เป็นไร ผมไปกดไอ้ลงอะปุ่มลงอะมันก็เลยลง ไอ้เชี่ยนี่ ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่ สิบเจ็ดละขอสักสามสิบไป <laughs> ฮึบ เล่นยากจัง เอาใหม่ อ้าว เอ้า เกม เอาใหม่ขอสักสามสิบ ฮึบ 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 ฮึบได้อยู่ ฮึบ ได้อยู่ ฮึบได้อยู่ ฮึบได้อยู่ อย่าเท อย่าเทอย่าเท เป็นเพราะกูไม่เก่งหรือเปล่าเกมแบบนี้ เอาใหม่ เออกูกดกูกดถอยหลังอย่างเดียวเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าถ้าผมกด ถอยหลังแล้วก็แค่กดถอยหลังแล้ว control ซ้ายขวาผมว่าผมน่าจะได้ไปไกลกว่านี้ เกือบตก ว่าไอ้เหี้ยถอยหลังไม่มีไอ้ปุ่มถอยหลังไม่มี ใช้หาเลยไม่ได้เลย <laughs> แล้วเมื่อกี้มัน slow ได้ไงวะ เอ่อ A A S D Q อ๋อ อ๋อ A กับ D หรือ A กับ Q ก็ได้อ๋อโอเค เฮ้ยอิชาตกใจหมด กด spacebar กระโดดได้ปะ <laughs> ไป quest หลักในวันนี้ก็คือสามสิบ ฮึบ ฮึบ ผมว่าสามสิบแน่ๆแหละ take เนี้ยผ่านแล้วเราก็จะปิดคลิปอย่างสวยงามไง ฮึบ ฮึบ พุ่งทะยาน เฮ้ยเอากระตุก กระตุก เอา เอากูก็ไม่ได้เล่นออนไลน์นี่ กระตุกได้ไงอ่ะ โอ้ ใต้ถังใต้ถัง เอ้า กระตุก ว่ากูตาย อะไรวะ เกม มันเป็นที่เน็ตเหรอเน็ตเป็นไรวะ มาละ มา มาละ มาละ ฮึบ มา ฮึบมา ได้อยู่ เฮ้ย สร้างมาแบบ ให้พ่อมันเล่น <laughs> ตอนเด็กๆใครจำได้นะพิมพ์มาคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าวิ่งไปไกลเท่าไหร่ อืม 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 ทำไมมันยากจังวะ ไอ้เหี้ยทำไม อืม ไป กูผ่านละกูว่าขอสักสามสิบแล้วไปคลิปไปเลย อือ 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 อือโอ้โหอันนี้ง่ายง่ายง่ายอืออันนี้ง่ายง่ายง่าย เจ็ดด่านวะเจ็ดด่านพาซิ่ง โอ้ยแค่ผ่านอยู่ ผ่านอยู่ ผ่านอยู่ เฮ้ยสิบเจ็ดแล้วสิบแปด เก้ายี่สิบแล้วเหรอ ยี่สิบแล้วยี่สิบเอ็ดแล้ว ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เฮ้ย เชี่ยแม่งยากว่ะ ไอ้เหี้ยด่านเหินๆเนี่ย ตาผมไม่ได้ลายนะตาผมไม่ได้ลายนะแต่แค่ ผมเล่นเกมแบบกะๆไม่เป็นอะไม่เก่งอะ แบบนี้ต้องกะแรงลงอะเออไม่เก่ง ฮึบ ฮึบโอเค โอเค คือผมไม่เคยเล่นเกมไหนแล้วผมลายตาเลยนะ วู้ วู้ เห็นปะผมกะไม่เก่งอะ ทำไมดิ ยี่สิบสี่เอ้ยยี่สิบสามแล้วก็เคยผ่านมา จะสามสิบอยู่แล้วไปเลยเพื่อนไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก ก็แค่เกมเกมหนึ่งแหละ โอเคเอ้า เกิดอะไรขึ้นวะเอาใหม่ดิ ฮึบ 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 ฮึบโอเค กาแล้วเว้ย โอ้โหสิบแล้วสิบเอ็ดแล้ว อืม เอาไหม อันนี้ขอแถลงไว้ก่อนว่าที่หายไปนานเพราะว่าอยากจะทำซีรีส์นี้ถึงสักประมาณสิบ part นะครับ อยากจะทำซีรีส์เอ่อเกมวัยเด็กสักสิบ part นะครับแล้วก็ หาเกมเล่นต่อแล้วก็เอ่อหาเกม ซีรีส์เล่นนะครับแล้วก็ ติดตามช่องนี้ไว้ครับเพื่อเอ่อซีรีส์เอ่อเกมบูลลี่ นะครับ ซีรีส์เกมบูลลี่ก็จะมาในเร็วๆนี้นะผมรอซื้อเก็บตังค์ซื้อเกมแท้อยู่นะอืมผมไม่เล่นเกม ไม่เล่นเกมเถื่อนนะผมรอเก็บตังค์ซื้อเกมแท้อยู่ ฮึบ ก็ขอให้ทุกคนติดตามช่องนี้ไว้เพื่อรอ ชมบูรี่นะครับผมจะมา live stream บูรี่นะครับเหมือนอินาซึมะเลยก็จะไลฟ์เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ไหวตอนไหนก็หยุดพักไม่ไหวตอนไหนผมก็จะหยุดพักไปแค่นั้นนะทุกคนก็ ติดติดตามกันไว้นะครับ ไป สามสิบแม่งจะได้ปะวะเนี่ย เชี่ย เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย ไปเรื่อยๆเลย อ่ะ ไปเรื่อยๆเลยอ่ะเพื่อน ยาว ยาวๆ โอเคมา เอา มา มาไอ้เหี้ยตะกี้เกมแม่งบั๊ก อ่ะเฮ้ยข้ามว่ะ ฮึบ ฮึบ ฮึบมีเค ฮึบยัดเค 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 อีกทีฮึบ ผ่านว่ะ ว้าว ว้าว เอ้า <laughs> กูก็กดแล้วว่ะ ฮึบ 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 เฮ้กูละของจริง เป็นไง เป็นไงนี่อ่ะคือกะโอ้ข้ามมาหนึ่งบล็อก นี่แหละของจริง กูนี่แหละของจริงมา รอดดากรอดดาก รอดดากสิบเจ็ดละ ไอสัตว์ เอาใหม่ ไอ้เหี้ยมันจะเล่นยากไปไหนวะเกม อันนี้อันเดิมเลยปะเนี่ย เออ เออ เออนั่นแหละมามา ก็มาดิ ก็มาดิครับ โอ้ย ไอ้เชี่ยแม่งยากว่ะ โอ้โหไอ้สัส กวนตีนฮึบ ฮึบ หลบ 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 โอ้โหแรง แรง อีกทีแรง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอเค สิบหกละสิบแปดละสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด โอ้ โอ้ โอเค โอเค โอเคยี่สิบเก้าโอ้โหสามสิบแล้ว ว่าสักห้าสิบไง ห้าสิบแน่ๆ <laughs> โอเคทุกคนครับความใฝ่ฝันผมก็ เสร็จแล้วของผมกะว่าจะเล่นตั้งสามสิบไงสามสิบพอแล้วใครจะไปเล่นเยอะกว่านี้เล่นเยอะกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วโอเคครับ คลิปนี้ <laughs> เป็นนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไปด้วยซีรีส์ เกมในวัยเด็กนะครับใครอยากให้ผมกลับไปเล่นเกมอะไรอีกหรืออยากให้ผมเอ้ยพี่เกมวัยเด็กนี่มันเป็นเกมนี้นะพี่นะส่งชื่อเกมมาเลยครับเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นนะครับผมโอเคครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ
Shawty, give me a reason, you know that I'm leaving. Give me one reason, you know that I'm leaving. I know how to please you.